ท่านผู้ชมฮะแล้วก็ มีอยู่เรื่องหนึ่งก็เป็นข่าวใน โลกออนไลน์ นะเอาอันนี้ก่อน เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเช้าวันนี้6 โมงเช้านะครับ ทางผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพลโท ไตรรงค์ผิวพันธ์นะฮะหรือว่าตำรวจไซเบอร์สั่งการให้ตำรวจไซเบอร์ นำหมาย ศาลเข้าไปตรวจค้นเป้าหมาย4 จุดที่จังหวัดสงขลานะฮะ จุดแรกก็คือข้อโคสงขลาชนะชัยสหาย 98 จุดที่ 2 บ้านพักในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา จุดที่ 3 บ้านพักในพื้นที่หมู่ 6 ตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและจุดที่ 4 เป็นจุดที่น่าสนใจก็คือบ้านของสจ.กอล์ฟศิลดนัยพลายด้วง นี่นะฮะตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจค้นอยู่นะครับเพราะเขาบุกเข้าไป 4 จุดนี้ตอนประมาณสัก6 โมงเศษ
อืม
การตรวจค้นครั้งนี้เป็นการสืบสวนจับกุมขยายผล ยึดทรัพย์เว็บพนันออนไลน์รายใหญ่ในจังหวัดสงขลา นี่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมีการแถลงข่าวตอนบ่าย 2 โมงนะฮะ บ่าย 2 โมงวันนี้จะมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้
อืม
นะฮะ
อืม
ก็ช่วงนี้เนี่ยตำรวจไซเบอร์
ที่
ตำรวจสอทเนี่ยนะหลักๆใหญ่ๆเนี่ยคดีใหญ่ๆก็จะมีคดีนี้สจ.กอล์ฟ แล้วก็ คดีของ ทิดแย้มอ่ะ
เออใช่
ใช่ไหม
แล้วก็ คือไปค้นมันมีบ้านของสจ.กอล์ฟด้วยนี่สิฮะ
ใช่
นะฉะนั้น ก็เป็นไปได้นะว่า คดีของสจ.กอล์ฟเนี่ยกับพวกรวม7คนเนี่ยแต่เดิมเนี่ยโดนเรื่องของไปทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่นะถ้าโดนเรื่องเว็บพนันเข้าไปอีกเนี่ยนะโอ้โห นะฮะ
ถ้าจะหนักกว่าอีกนะ
โอ้โหหนักเลยฮะคือมันไปสู่การยึดทรัพย์อะ
โอ้โห ใช่
นะฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ แค่ตืบตำรวจทีเดียวอะ
โอ้โห
ชีวิตวิบัตินะฮะ
วิบัติเลย
หายนะเลยเห็นไหมฮะ โอ้โหสจ.กอล์ฟ เดี๋ยวรอทางตำรวจไซเบอร์เขาแถลง
อืม
นะฮะ จากเรื่องนี้ก็มาสู่ ข่าวคราวระดับชาวบ้านนะฮะ ก็ ทางเมื่อวานนี้บ่าย 2:30 กลางวันแสกๆท่านผู้ชมฮะ ทางด้านของนายอำเภอท่ามะกา นายอำเภอท่ามะกาเป็นผู้หญิงนะฮะก็คือคุณอรไทยวงศ์วัชระมงคล ได้รับแจ้งว่า มีการลักลอบเล่นการพนันนะฮะ สำนวนข่าวนะเขียนว่ามีการลักลอบเล่นการพนันอย่างโจ๋งครึ่มไม่เกรงกลัวกฎหมายแต่อยู่ในป่า
จงครึ่ม
ผมก็มันอย่างโจ๋งครึ่มไงวะเขาอุตส่าห์ไปเล่นในป่าแล้ว มันไม่ได้อยู่ในซอยในชุมชนน่ะ
เออ
เข้าไปแอบเล่นการพนันในป่าละเมาะ ตำบลพระแท่นอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีครับก็สั่งการให้ทางปลัดอำเภอคุณสิรันบุญสังพร้อมกับฝ่ายปกครองนะฮะเข้าไป ติดตาม จับกลุ่มนะครับ ไปถึงที่เกิดเหตุท่านผู้ชมฮะเจอกลุ่มนักพนันกำลังนั่งล้อมวงเล่นไพ่ผสมสิบ และไพ่ดัมมี่กันอย่างสนุกสนานบนโต๊ะกลม2โต๊ะ ก็แสดงตัวก็จับกลุ่มนะครับนักพนัน ส่วนใหญ่จะเป็นวัยเกษียณฮะ11 คน พร้อมของกลางไพ่2สำรับเงินสด
อืมอืม
6,800 นะฮะ มีผู้ต้องหา1คน หนีไปได้อู้นี่เก่งมากนะ คือที่หนีไม่ได้เนี่ยเพราะว่า วัยเกษียณไง
ไม่รู้จะวิ่งไปไหน
แล้วก็อาจจะไม่มีแรงวิ่ง
ใช่
นะฮะหรืออาจจะไม่เคยมีประสบการณ์แบบหนีตำรวจไง
เออ
ก็เลยนั่งดีกว่านะฮะ ผู้ต้องหาทั้งหมดรับสารภาพนะฮะก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะไพ่อยู่ตรงหน้า
อยู่ตรงหน้าเลย
นี่ หนีไปได้1คนนะฮะ โอ้โหดูท่านผู้ชมฮะนี่แบบบ่อนอย่างชาวบ้านฮะ อยู่กลางป่าละเมาะมีการ มีเต็นท์มีหลังคาอะไรด้วยนะเผื่อฝนตกก็ยังสามารถไปต่อได้ นี่บ่าย 2:30 ท่านผู้ชมฮะ
โอ้นี่บ้านๆเลยบ้านๆไทยๆเลยเล่นในป่า
ใช่นี่ข่าวชาวบ้านจริงๆเลยฮะ
เออ
เล่นในป่าในสวนป่าละเมาะอ่ะ โอ้โหก็ยังอุตส่าห์สืบเสาะมาจับกูอีก กูอุตส่าห์แบบหลบลูกหลานมาเล่นนะฮะ เงินกองกลางก็ 6,800 อ่ะ นี่เผลอๆเล่นตั้งแต่เช้านะ
ใช่ พวกนี้ตาหนึ่งก็ไม่ตาหนึ่งไม่เท่าไหร่หรอก
โอ้
ใช่ไหม
โหคุณตำรวจไม่มีอะไรทำแล้วเหรอ มาจับป้าเนี่ย ผิดกฎหมายก็คือผิดกฎหมายแหละฮะ
ใช่ใช่ อันนี้จับในป่านะครับ อีกเรื่องหนึ่งอันนี้จับกลางเมืองเลย เมื่อวานนี้ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานนะครับคุณพิเชษฐ์ทองพันธ์พร้อมด้วยชุดเฉพาะกิจไตรเทพพิทักษ์ของกระทรวงแรงงาน เขาเข้าไปแล้วก็มีคุณอานนท์กลิ่นแก้วสิงห์ดำประธานศูนย์ประสานงานประชาชนเพื่อความมั่นคงของชาติหรือว่าสปปส.นะครับ ทั้งหมดนี้บุกเข้าไปที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแถวย่านประตูน้ำเพราะมีพลเมืองดีแจ้งว่ามีแรงงานต่างด้าวมาค้าขายที่นี่เยอะมากนะครับก็ ตำรวจก็ไปสังเกตการก่อนบุกเข้าไปจับนี่นะฮะปรากฏว่า ได้แรงงานต่างด้าวมา คือบางร้านเนี่ยตำรวจบอกนะครับว่า แทบคือไม่มีคนไทยอยู่เลย
อืม
เป็นแรงงานต่างด้าวทำหน้าที่ขายของพูดภาษาอังกฤษกับลูกค้านะฮะแล้วก็แถมตอนเข้าไปจับเนี่ยมีพ่อค้าแม่ค้าซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยคอยแจ้งเตือนแรงงานต่างด้าวให้หลบหนีด้วยโอ้โหตอนตำรวจเข้าไปจับนะ
อ่า
นี่ ลงพื้นที่รอบแรกจับกุมแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายได้15คน ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชาวอินเดีย ที่เข้ามาทำงานในร้านอาหารแล้วก็หลายคนเคยถูกจับมาก่อนหน้านี้ อันนี้ ตอนบุกครั้งแรกนะฮะ
อ่า
ได้มา15คนบางคนถูกจับซ้ำกี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้ แล้วหลังจากนั้นตอนเกือบ5 โมงเย็นเข้าไปตรวจในรอบที่2รอบที่2นี้เน้นพวกร้านขายเสื้อผ้า
อืม
ร้านขายกัญชานะรอบแรกเขาเล่นร้านอาหารแล้วก็ร้านสัก ปรากฏว่า ก็เป็นแรงงานต่างด้าวนะ แต่ชุดหลังเนี่ยมีบางคนเป็นขาใหญ่ก็มี นะบางคนเปิดร้านสักช่างสักก็ไม่ได้รับใบอนุญาตในการทำงาน เดี๋ยวนะฮะมีการลักลอบขายบุหรี่ไฟฟ้าด้วย รวมแล้ว2ครั้งที่ตำรวจบุกเข้าไปจับ2รอบนี่นะฮะ
ครับ
ได้แรงงานต่างด้าวมาทั้งหมด23คน23คนนะเอาฟังเสียงของคุณอานนท์กลิ่นแก้วหน่อยนะครับที่เข้าไปจับกุมด้วยครับ
กระทรวงแรงงานท่านพิเชษฐ์ทองพันธ์ก็ลงมาด้วยตัวเองเลยวันนี้นะครับ ก็ จับพม่า แล้วก็ สัญชาติอื่นๆ ไม่แน่ใจว่ามีสัญชาติอะไรบ้างนะส่วนใหญ่ก็เป็นพม่านะครับได้20กว่ารายเนี่ยก็ ยัง พอใจอยู่นะครับ อย่างน้อยก็ทำให้พวกเนี้ยขยาดไปได้นะครับ วันนี้สบสก็ ต้องทำงานด้วยความยากลำบากเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เพราะว่า ทั้งพม่าทั้งสายทั้งคนไทยเนี่ยจำได้แล้วก็บางที น้องๆของเราก็ เมื่อกี้ขึ้นไปชั้นสองเนี่ย น้องของเราก็โดนล้อมนะครับ จาก ทาง จากที่พวกต่างด้าวอะนะครับ
เขาล้อมยังไงอะ
ก็ล้อมแล้วก็โห่กันไง นะครับ เพราะว่าน้องเขาขึ้นไปคนเดียว นะครับ ก็ผมก็ขึ้นไปช่วยไม่ทัน ก็ขึ้นไปก็เขาสลายกันแล้วนะครับ เขาบอกว่าที่เนี่ยที่ ห้างเนี่ยเขาบอกว่ามีผู้มีอิทธิพลไงนะครับ แล้วก็มีขาใหญ่ดูแลอยู่นะครับทั้งนี้เมื่อกี้เนี่ยผมเดินเข้าไปในห้างเนี่ยก็มีแม่ค้ามาโรงเรียนแล้วก็รูปไม้ผมดูว่าเนี่ยคนนี้คือขาใหญ่ แล้วก็ พอดีเมื่อกี้ทางผู้ตรวจแล้วก็ทาง กระทรวงแรงงานนะครับ ก็เข้าไป จับแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็น่าจะรู้ว่าใครนะครับ เดี๋ยวต้อง
หลักๆก็จะเป็นสัญชาติเมียนมานะครับรองลงมาก็จะเป็นสัญชาติอินเดียจับมาได้4คนนะครับแต่พิสูจน์เอกสารแล้วก็ ถูกต้องเป็น1คนนะครับรวมทั้งหมด23คน
ค่ะวันนี้เห็นว่าในการจับกุมในครั้งนี้เนี่ยมันไปพบ คนที่ เคยจับกุมไปแล้ว แล้วก็เป็นรายเดิมนั่นแหละค่ะ
ครับก็เดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบว่าเป็นรายเดิมที่ จับไปนานนิดนึงเดี๋ยวดูว่าไอ้ข้อหาที่เราจับครั้งที่แล้วเนี่ยมันมีการผลักดันกลับแล้วมันเข้ามาอย่างไรอะไรไงเดี๋ยวจะหาวิธีแก้ไขป้องกันแต่ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเลยขออนุญาตตรวจสอบก่อนครับ
เห็นวันนี้นอกจากมีการจับในเรื่องของร้านค้าแล้วยังมีในส่วนของ อาชีพสักด้วย
ใช่ครับก็ อันนี้ก็ได้รับการร้องเรียนเข้ามาในเพจไตรเทพพิทักษ์นะครับของกระทรวงแรงงานซึ่งเป็น ชุดเฉพาะกิจไตรเทพพิทักษ์ที่ตั้งโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับก็มีการร้องเรียนเข้าไปตามเป้าที่ร้องเรียนเข้าไป ร้องเรียนเรื่องของ ต่างด้าวขายของหน้าร้านนะครับก็คือร้านขายกัญชา ซึ่งตรวจสอบเบื้องต้นก็ปรากฏว่าเอกสารที่ยื่นต่อเจ้าหน้าที่ไม่ตรงกับที่ตัวเองได้รับอนุญาตนะครับและด้านหลังก็จะเป็นร้านสักนะครับก็เข้าไปตรวจสอบก็เป็นแรงงานเมียนมาซึ่งทำการสัก ชาวต่างชาติอยู่นะครับก็ได้ดำเนินการจับกุมหลักๆก็จะเป็นสัญชาติเมียนมานะครับรองลงมาก็จะเป็นสัญชาติอินเดียจับมาได้4 คน
นี่เห็นไหม ก็บางทีเข้าไปจับเนี่ย ยังมีคนไทยคอย
แต่พิสูจน์เอกสาร
บอกทางให้
อืม
คอยบอกทางหนีทีไล่ให้เฮ้ยตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
เออ
เนี่ยแต่เป็นแรงงานต่างด้าวทั้งหมด ก็อย่างที่เราเคยเห็นอะไปบางห้างเนี่ย ร้านขายของหรือร้านค้าเนี่ย มีแต่ต่างด้าวทั้งนั้นเลย
เออ
ใช่ไหมมีแต่ต่างด้าวทั้งนั้น เดี๋ยวนะผู้นี้มีความผิดนะตามกฎหมายแรงงานต่างด้าวท่านผู้ชมครับ ถ้าพบว่ามีการลักลอบทำงานในอาชีพที่เป็นอาชีพสงวนของคนไทยเนี่ย
อืมอืม
โทษปรับ 5,000 ถึง 50,000 บาท แล้วก็ต้องผลักดันเขาออกประเทศไปด้วยส่วนนายจ้างก็ผิด
อืม
นายจ้างนะที่จ้างแรงงานต่างด้าวแบบผิดกฎหมายแบบนี้โทษนะฮะปรับ 10,000 ถึง 100,000 ต่อลูกจ้างต่างด้าว1คนนะ
อืม
คุณมีหลายคนคุณจะถูกปรับมาก
อืม
แล้วถ้ามีการทำผิดซ้ำขึ้นมาอีกจะมีโทษจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 50,000 ถึง 200,000 บาท
เออ
นี่นะฮะแล้วก็ถูกห้ามจ้างแรงงานต่างด้าวอีก3ปี
โดนหลายเด้งเลยนะ
ตัวหลายเด้งถ้าเป็นนายจ้างนะ
แล้วก็แรงงานถ้าเป็นแรงงานเถื่อนก็โอ้โหทั้งเป็นแรงงานเถื่อนแล้วก็มาทำงานที่ไม่ได้รับอนุญาตใช่ไหมคือพอเริ่มต้นเป็นแรงงานเถื่อนปุ๊บมันก็จบทุกอย่างแล้ว
จบเลย จบเลย
นะฮะเป็นแรงงานเถื่อนเนี่ยมาทำงานที่ได้รับอนุญาตให้แรงงานต่างด้าวทำก็ไม่ได้นะฮะเพราะคุณไม่ใช่แรงงานที่ถูกต้องไง ถ้าเริ่มต้นตรงนั้นก็จบหมดนะฮะ เอาละเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อท่านผู้ชมครับ
ครับ